ได้เป็นคนของเธอนั้นมันคงเฟี้ยวสุด
เอาละครับ ก่อนที่เราจะไปประกาศคะแนนกันในคืนนี้ ตอนนี้อยากให้ BUS ทั้ง 12 คนมาแชร์กันครับ ว่าที่ได้แบ่งกลุ่มกันไป กลุ่มไหนได้อะไรมาบ้าง เพื่อให้เพื่อนกลุ่มอื่นๆฟัง
ของกลุ่มเราเมื่อวานคือเหมือนแบบว่าอยากให้เหมือนแบบ มันเหมือนแบบสรุปทริปนี้มาให้ฟังว่าทริปนี้คือเรามาด้วยกัน แล้วก็แบบว่าไม่ว่าพรุ่งนี้จะเป็นอะไรพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น แต่พวกเราเองจับมือเดินไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย get ปะ
สมมุติจบทริปนี้ไปก็คงจะคิดถึงการที่ได้ตื่นขึ้นมาแล้วได้มาปลุกเพื่อนบ้างแบบคิดถึงว่าเอ้ยแบบได้มาปลุกพี่มาร์คได้มาปลุก COPPER อะไรอย่างนี้
ก็เลยพยายามทำ demo ออกมาให้แบบมัน bright AA NEX ALAN KHUNPOL ก็ ตอนแรกเราเริ่มทำดนตรีก่อนในโปรแกรม เพราะว่ามันจะได้เหมือนเป็นหลักเป็นแหล่งอะแล้วก็เห็นภาพมากขึ้นแล้วกัน อันนี้ไม่แค่ demo เฉยๆแต่ว่าเดี๋ยวเราทุกคนลองฟังดูก่อน 5 6 7 8แล้วก็อันนี้คือเข้า pre hook
อันนี้มันคือแบบว่าแค่ทำเพื่อนึกเนื้อออกเฉยๆ
ใช่
ให้เอาไว้นึกเนื้อ
กลุ่มนี้อะกลุ่มนี้
ก็เมื่อวาน ได้เป็นแบบ feel melodic rap จะมีความแบบเมโลดี้จะ bright bright หน่อย เดี๋ยวลองร้องให้ฟังเลยแล้วกัน ไม่พูดเยอะฮะ
ครับผม
꿈에서 일어나 네 생각이 난다. 꿈에 네가 없는데 네 생각이 나 왜 เรื่องราวมากมายที่ผ่านมาด้วยกันยังจำได้ไหมที่เราเคยพูดกัน
Something
อุ้ย
ประมาณนี้
ผมชอบนะ ผมชอบเมโลดี้นะ
ชอบชอบ
ผมก็ชอบ
ผมรู้สึกเมโลดี้มันมีความแบบ
เกาหลีเกาหลี
เออเพลงซีรีส์เกาหลีอะญี่ปุ่นบอกไม่ถูกเหมือนกัน
แบบ
แต่ผมชอบผมชอบ
เออชอบอันนี้
ถ้าชอบเมโลดี้ก็อยากให้แบบทุกคนช่วยคิดเนื้อ
ได้ได้
ได้ จริงเหรอคุณถนัด
ไม่แต่ถนัดเลย
อยากให้มีเรื่องราวอะไรแบบในทริปอะที่แบบ เป็นเพลง unique ได้อะก็รู้สึกว่าสมมตินะ อันนี้แบบตลกตลกไปก่อน นาฬิกาปลุกไม่เคยจะตื่นเลยอะไรอะ get ปะแบบมันจะเป็นเรื่องราว specific ที่แบบแต่ว่าไม่ใช่เนื้อนี้แน่นอน แต่ว่าแบบอยากให้ช่วยคิดแบบอะไรที่แบบ specific ที่ใส่ในเนื้อเพลงได้
อยากมี story อยากมีอะไรที่แบบที่เรา แบบอาจจะเป็นคำพูดเราเองอะ
ใช่
แล้วก็หรือว่าอาจจะเป็นสิ่งที่เราทำที่มันแบบที่มัน unique หน่อยอะไรเงี้ย
ตาคุณละฮะมา
โอเคฮะ ได้เออเหมือนตอนนั้นพีมเปิดเพลงหนึ่งมาเป็นเพลงรักอะไรเงี้ยใช่ไหมแล้วแบบว่าพอฟังเพลงรักเนี่ย รู้สึกแบบอยากแต่งเพลงรักเหมือนกัน
แล้วก็รู้สึกว่ามัน inspire ดีแล้วมันก็สามารถแบบไปได้อีก way นึงเหมือนกันมันมีความ positive แล้วก็ที่แบบเป็นแนวคลั่งรักไปเลย
กินใจมาเอาเลย5 6 7 8
ชินกับการมีเธออยู่กับฉันทุกวัน อินกับเรื่องเดิมๆเล็กน้อยที่เธอทำ
เหตุผลที่มันไม่ค่อยจะสัมพันธ์เวลาที่ถามทำไมถึงชอบกัน
ไฟที่เธอไม่ชอบให้ฉัน
เปิดตอนเช้ากอดของเธอให้ฉัน
แทนผ้าห่มตอนหนาว
แค่นี้
ใช่คือ
อันนี้ hook ป่ะ
อันนี้ verse
พูดเนื้อให้ฟังก่อนพูดเนื้อให้ฟังก็คือชินกับ
การมีเธอ
อยู่ในทุกวัน
ทุกวัน
ก็อินกับเรื่องเดิมๆที่มันดูธรรมดา
แล้วก็ชอบเหตุผลของเธอว่าแบบว่าสมมุติเราชอบใครอย่างเงี้ยเอ้ยเขาชอบเราเราไปถามเขาว่าทำไมถึงชอบเขาก็ตอบว่าแบบ เขาก็ตอบว่าเออไม่รู้เหมือนกันแบบว่าก็ไม่รู้ว่าชอบเธอเพราะอะไรแค่ชอบแบบชอบที่แบบเธอเป็นเธอไม่รู้ว่าชอบเพราะอะไรเหมือนกันมันดูเป็นเหตุผลดูอะไรสาระ
มันไม่ใช่เรื่องใหญ่
ไอ้ part หลังมันถือว่าเป็นแรป melodic rap นิดนึง
จริงแค่อันนั้น คิดมาเฉยแต่ว่ายัดตรงไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นตรงนี้ก็ได้
เข้าใจ
เอาจริงว่ารู้สึกว่ากลุ่มนี้แต่ง verse มาดีนะหมายถึงแบบเอามาปรับอ่ะมันเป็น verse หนึ่งได้แล้วอ่ะ
แล้วก็รู้สึกว่ามันก็เป็น friendship ได้
ใช่ใช่ใช่
มีความเป็นเรื่องเพื่อนได้นะ
ใช่
ไม่มีไฟอยู่นะจริงวันนี้มาคุยกันอ่ะ
และโอเคงั้นเราก็ wrap up ประมาณนี้
เอาล่ะครับ แล้วก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอย นั่นก็คือการประกาศคะแนนเกมถ่ายไม่ซ้ำจำให้ได้ แล้วคะแนนวันนี้ของแต่ละคนจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ
ก่อนไปประกาศอยากรู้ว่าวันนี้ทุกคนคิดว่าคือมันถ่ายรูปอ่ะมันถ่ายรูปคล้ายๆกับวันที่เราไปถ่ายที่อ่าวมายาอยากรู้ว่าวันนี้มันทำอะไรแตกต่างจากวันนั้นมี trick อะไรไหม
snap รัวๆ
trick คืออะไรเน้นปริมาณอ่ะ
เห็นไลน์ snap หมด
รอดูเลยคะแนนหนึ่งคนแบบ
เน้นปริมาณ
แต่เขาบอกวันนี้อันดับหนึ่งน่าจะมีการเปลี่ยนแปลง
เฮ้ยคุณพูดอย่างนี้อะไรคุณเดี๋ยวนะคุณพูดเผื่อเนี่ยอันนี้พูดดักกันเนี่ย
คุณนำอยู่เป็น200-300เลยนะ
ไม่แต่ว่าเราอ่ะ
คุณพูดเผื่อคุณทำไม่ดีใช่ไหม
ไม่ใช่คือมันต้องถูกคัดอีกทีนึงไงมันต้องถูกคัดอีกทีนึงแต่เราส่งไปไม่ถึง10รูป
ฮะอุ้ย
ทำไมอ่ะคุณถ่ายเป็นร้อยเลยไหมหรอ
ตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้ว
หาแต่เรื่องดีๆใช่ไหมหาแต่แบบว่าคุณภาพดี
ๆใช่ใช่
คุณส่งไป10รูปใช่ป่ะ
ไม่ถึง10
ไม่ถึง10ใช่ป่ะคุณส่งไปไม่ถึง10รูปพี่วสุมีในกล้องกี่รูป
มี50
เอาแล้วบอก12ผม
ก็12ผมเลือกมา12ไงครับ
นี่เขาคัดมาแล้ว
ไอเกมที่แล้วที่พี่อรันที่แบบว่าถ่ายมาเยอะแล้วแบบได้คะแนนดีๆแต่ไม่ส่งอ่ะเลือกจะไม่ส่งความจริงส่งไปก่อนก็ได้นะคะแนนมันก็ได้เยอะกว่าเดิมนี่แสดงว่าไม่เรียนรู้จากข้อผิดพลาด
ใช่ไม่รู้จะข้อผิดพลาด ต้อง
ไม่เขาอ่อนให้หรือเปล่าเขาอ่อนให้เดี๋ยวเกมไม่สนุก
ไม่หรอก
ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง
เล่าจริงผมถ่ายเคยดูหนังผีแบบพวกหนังร่างทรงอะไรเงี้ยแบบผมวันนี้ผมถ่ายรูปดีมาก คือมันจะ คือถ้าแบบไม่ใช่ถ้าถ่ายวิวอะผมบอกจริงว่าอยู่ในหนัง cinematic แบบโอ้โหดีมาก
cinematic
วิวดีมาก
ไม่ได้นะเกี่ยวอะไรกับร่างทรง
ไม่ feel หนังผีไง feel หนังแบบ mood feel หนังผีอย่างเงี้ย แล้วผมปรับ F ปรับ ISO ปรับรูรับแสงให้มันแบบพอดีกับภาพมากแล้วมัน perfect
ตั้งใจทำให้แบบมัน
ไม่นะ F ก็รูรับแสงเหมือนกันคือ
คุณธนาครับปล่อยเบอร์ไปก็ได้ครับบางที
แป๊บนึงโจทย์คืออะไร
โจทย์คือถ่ายคนไง
แล้วหนังผีคืออะไร
ก็ผมถึงไม่ได้คะแนนไงครับคุณฮาร์ดรอตังค์เลยครับ
เราได้ข่าวว่าฮาร์ทชุติวัฒน์อะส่งไป60รูป
ผมส่งรูปวิวไปก็ครึ่งแล้ว
เอาวิวต้องส่งเลยเหรอ
ไม่ผมอยากให้พี่ยงเห็นเฉยๆผมถ่ายรูปนะผมไม่ได้อู้อู้อยู่
เฮ้ยผมเลือกวิวผมละ
แล้วมาร์ก
ส่งไปก่อนผมส่งไปเยอะสุดผมส่งไป101รูป
อันนี้คุณเอาทั้งโฟลเดอร์ไปหรือเปล่า
จริงป่ะ
ไม่เป็นไรไม่ได้ซ้ำเคมีใช่ปะ
ไม่แน่ใจว่าซ้ำไหม
ถ้าเกิดซ้ำนี่
ซ้ำมันหายคู่
มันหายคู่นะ
เขาว่าไงนะ
ถ้าซ้ำอ่ะมันหายคู่พี่จะไม่ได้แบบส่วนที่มันนี่
มันต้องมีซ้ำกันบ้างแหละเอาจริงแล้ว
ทวนกติกาการให้คะแนน BUS จะต้องถ่ายรูปเพื่อนตั้งแต่ 2 คนขึ้นไป โดยที่เคมีไม่ซ้ำกัน และ background ต้องไม่ซ้ำกัน และถ้ามีรูปที่เคมีซ้ำหรือ background ซ้ำจะเลือกส่งได้แค่รูปเดียวเท่านั้น ถ้าหากส่งซ้ำจะไม่คิดคะแนนรูปที่ซ้ำเลย รูปที่ส่งมาจะต้องผ่านการคัดเลือกจากโปรดิวเซอร์รายการได้แก่ พี่ยง พี่แท็และพี่ปิง และรูปที่ผ่านการคัดเลือกจะนำไปคูณจำนวนหัวของ BUS ในรูปหัวละ 5 คะแนนครับ
ได้อยู่นะตัวเองเราอะ
ดังนั้นเราจะเริ่มจากประกาศอันดับที่ 12 ก่อน เหมือนทุกครั้ง
อันนี้คือรวมมาให้แล้วเลยเหรอ
ยังค่ะ เอาเกมนี้ก่อนเดี๋ยวจะไปประกาศคะแนนรวม
แค่เกมนี้
อันดับที่ 12 ค่ะ
เตรียมลุกครับ เตรียมลุก เตรียมลุก
ส่งรูปมาทั้งหมด 17 รูป
อ้าว
อุ้ย
มีรูปที่ผ่านเกณฑ์คัดเลือกทั้งหมด 5 รูป
ไม่แย่นะ
ขออนุญาตเตรียมลุกครับ
เป็นจำนวนหัวคูณแล้วคือ 17 หัว 85 คะแนน JINWOOK คิมค่ะ
อุ้ย
คือ17 หัว
ตอนนี้เหมือนประกาศคะแนน PHUTATCHAI ยังอยู่ได้ไง
5 รูป
คือได้5รูปที่ได้
เยอะนะ
5รูป
นะ
เยอะเยอะมาก
เยอะกว่าผมเกมที่แล้วอีกอะ
นั่นนะ
85
นี่คืออันดับ12เหรออันดับ12 85 คะแนนแล้วเหรอ
ถูกต้อง
เฮ้ยเดี๋ยวแต่แปลว่าแค่5รูปได้85คะแนน
ใช่ไง
มันขึ้นอยู่กับรูปนั้นมีคนในรูปเยอะแค่ไหน
5รูปจริงอ่ะมี17หัวไง
โหดจัดอะ
เบลอไปกี่รูปคะรู้ตัวไหม
ความเบลอคือความตั้งใจที่แบบ คือแบบตั้งใจให้มันแบบ mood อะเพราะว่าบางคนอะหันหลังอยู่ก็แบบไม่ควรโฟกัสเขาแต่ว่าแบบ
ประเด็นคือมันเบลอกี่รูป
คือมันเป็นบรรยากาศบรรยากาศ
สองคนเบอร์สองคนอ่ะ
มันเป็นบรรยากาศที่แบบว่าอยากให้คนนี้เห็นชัดแล้วก็คนนี้เป็นแบบที่แบบปกติเราโชว์เต้นใช่ป่ะแบบเราก็ต้องให้คนที่โดดเด่นอ่ะ
คุณก็บอกไปแล้วขยับโฟกัสไม่เป็นแค่นี้
ใช่ครับ
บอกเลยว่าถ้าถือกล้องคุณจิมวุคคิมเนี่ยเอกลักษณ์มากจินถือโชว์ดิ
มีนิ้วก้อย
ถ่ายกล้องใช่ไหมครับต้องบอกก่อนคือตาข้างหนึ่งต้องปิด
ใช่ครับ
แต่ผมทำไม่เป็นก็เลยเอาอันนี้
เอานิ้วชี้ปิดตา
ยังไงหันมาหน่อย
ถือกล้องนิ้วชี้
ไม่ได้รู้แล้วทำไมถึงเบอร์ไม่มีจับไม่มีส่วนไหนจับเลนเลย
เพราะผมวิ่งอะผมรู้สึกเหมือนจับตาสองข้างอยู่ก็เลยนิ้วชี้ปิดตาง่ายกว่า
ไม่แปลกใจที่เบอร์
น่ารักว่ะ
อ๋อเลยถืออย่างนี้
ใช่ถืออย่างนี้แล้วก็นิ้วชี้ปิดตา
เลนโยก
อันดับที่ 11 ค่ะ
ผมเอง
ส่งมาทั้งหมด 15 รูป
ไม่ใช่ผม
มีรูปที่ผ่านเกณฑ์ทั้งหมด 7 รูป
ผมเอง
มีจำนวนเพื่อนอยู่ในนั้นทั้งหมด 21 หัว105 คะแนน COPPER ค่ะ
อุ้ย
ผมบอกเลยนะวันนี้ Turn to 11
คุณภูคุณมีสิทธิ์ลุ้นอยู่ไหนเนี่ย
น้องโต่ยทำดีอยู่นะวัน
บอกเลยนี่ผม snap ยับ
ยับ
ตอนถ่ายเนี่ยเขาหันมาบอกว่าไปยืนให้ผมหน่อยครับผม12ผม12
เฮ้ยเขาบอกอย่างนี้กันทุกคนเลยผมเห็นนะทุกรูป
ขอความเห็นใจ
ก่อนจะ snap ขอความเห็นใจที่12หน่อยครับยืนกันหน่อยนี่อย่างนี้ตลอดเลย
อันดับที่ 10 ค่ะ ส่งรูปมาทั้งหมด 18 รูปค่ะ มีเลือกมาทั้งหมดจากพี่ๆ 9 รูปค่ะ นับจำนวนหัวในนั้นทั้งหมด 23 หัวค่ะ
โอ้เยอะนะ
115 คะแนนคือ AA ค่ะ อันดับ 9 นะคะ ส่งรูปมาให้พี่ๆทั้งหมด 22 รูป
โอ้
มีรูปที่เลือกทั้งหมด 10 รูป
อยากลุกแหละ
มีจำนวนหัวอยู่ในนั้น 24 หัวรวมเป็นคะแนน 120 คะแนนพี่เน็กค่ะ
โอ้ย ไม่ได้ลุกสักที
คุณภูทชัยนี่เหมือนจะเกิดนะครับในชั้นนี้
ขอบคุณครับ JINWOOK
ผมบอกแล้วเมื่อวานคุณเป็นหุ้นที่กำลังจะขึ้นวันนี้
โอ้โหเก่งมากเลยครับ
ไม่ผมพูดตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
อันดับต่อไปค่ะ อันนี้คุณภาพจริง ส่งมา 12 รูปค่ะ มีรูปที่ผ่านเกมทั้งหมด 10 รูปค่ะ เป็นจำนวนหัวที่อยู่ในนั้นทั้งหมด 25 หัว เป็นคะแนน 125 คะแนน PEEMWASU ค่ะ
อ๋อยเมื่อกี้ตอบKHUNPOLนี่ลงไปนอนดิ้นได้เลยอะ
เฮ้ยเดียวจริง ผ้าพิมพ์กับไม่ต่างกับจินเลยจริงทำไมมันได้10 รูปเลยวะ
ทำไมเอาผมงานดีฮะผมเลื่อนโฟกัสเป็นไงตอนหลังอะ
อันดับที่ 7 นะคะ ส่งรูปเข้ามาทั้งหมด 22 รูปค่ะ
ขอรูปครับ
มีรูปที่ผ่านเกณฑ์พี่ๆเลือกทั้งหมด 12 รูป นับเป็นจำนวนหัวในนั้น 31 หัว 155 คะแนนPHUTATCHAIค่ะ
ว้าวหุ้นนี่กำลังขึ้น หุ้นโต
เก่งมากคุณ
ผมรอดูอันดับรวมคุณนะคะ น่าจะขึ้นนิดนึง
เมื่อกี้เป็นแอนิเมชันเกมบอลมากเลย
เราเข้าสู่อันดับต่อไปค่ะ อันดับที่ 6 ค่ะ
อุ้ยหกแล้ว
โหดมากอ่ะ
เหลือใครมานายกมือเลยเหลือยกมือเหลือใคร
โอเคผมก็โอเค
ผมก็หกก็โอเคผมก็โอเค
น่าจะมาผมแล้วเนี่ยอันดับ6เนี่ย
อันดับ 6 ค่ะ ส่งเข้ามาทั้งหมด 16 รูปค่ะ มีรูปที่พี่ๆเลือกทั้งหมด 11 รูปค่ะ
คุณภาพดีนะ
นับเป็นจำนวนหัวในนั้น 34 หัว เป็นคะแนน 170 คะแนน ALAN ค่ะ
ไหนคุณบอกส่งถึง10 รูป
คุณบอกส่ง10 รูปไม่ใช่เหรอ
คุณชอบกินนะ
แน่เมื่อกี้พูดดักนะ
แน่ๆซอยจูเนี่ยขี้จูอยู่นะคุณ
พี่จูตาลาลา
นอกการตลาดเก่งแล้วเก่งแล้วที่6
ขอบคุณครับ ยังงงตัวเองอยู่เลย
อันดับ 5 ค่ะ ส่งรูปเข้ามาทั้งหมด 25 รูปค่ะ
เอ้ยไม่รู้
มีรูปที่พี่ๆเลือกทั้งหมด 16 รูปค่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
นับเป็นจำนวนหัวในนั้น 39 หัว เป็นคะแนน 195 คะแนนKHUNPOLค่ะ KHUNPOLค่ะ
เฮ้ยยังไม่ไทยแลนด์อีกเหรอ
ดูไอ้นั่นก่อนดูไอ้นั่น
ผมส่งถึงเหรอวะผมส่งไม่เยอะเลยนะจริงเดี๋ยวลองฟัง
อาจจะเป็นรูปคุณภาพหรือเปล่า
ไทยอ่ะไทยบอกว่าไม่ได้ถ่ายอะไรเลยแบบบ่นบ่นบ่นแบบชอบ โกหกอ่ะ
ใช่ เอาจริงนะ
ขี้จูเหมือนกัน
ผมก็คิดเป็นอย่างนี้ตลอดแล้วผมก็จะสบายใจโอเคมีเพื่อนแล้วผมก็จะ
ไม่
ถ่ายจริงๆเชื่อ
คุณจะเชื่อได้ไงเขาถือกล้องอยู่คนเดียว
ไม่คนถือกล้องคนเดียวก็มีตั้งเยอะวันนี้แต่กล้องผมมันต้องโฟกัสนานมากมันโฟกัสได้ F11 อ่ะ
อุ้ยเก่งจังอะ
เอาจริงว่าผมอะบอกเลยว่าวันนี้ตอนเดินป่าผมกลัวผมก็เลยรีบแซงก่อนเพราะว่าผมไม่อยากอยู่ที่ป่านะเพราะผมแบบระหว่างเดินอะแบบพี่เขาบอกมีเสือดำมีช้างมีหมี
เราไปป่าเดียวกันใช่ไหม
ใช่ป่าเดียวกันเขาบอกว่ามีพี่สองคนที่พาเราเดินดำอะผมก็เลยแบบจริงป่ะพี่ผมก็เลยวิ่งแบบไม่สนเพื่อนแล้วอะแล้วก็ผมก็เพิ่งรู้ว่าแบบทุกไม่คือนึกว่าทุกคนจะตามมาแต่กลายเป็นว่าทุกคนระหว่างทางคือถ่ายรูปกัน
ซึ่งจะบอกว่าเราอยู่กับฮาร์ทตลอดฮาร์ทคือถ่ายมดถ่ายต้นไม้ถ่ายใบไม้ถ่ายนู่นนั่นนี่โอเคแบตหมด
คือฮาร์ทเวลาไหนไปถ่ายรูปคือที่หันมาหาฮาร์ทใช่ป่ะฮาร์ทถ่ายแบบใบไม้อยู่ถ่าย
เขาเป็นพิซิกอะไรเนี่ยวันนี้
ก็อยู่ก็ชอบนานๆจะได้ถ่ายไลก้าทีนึง ไม่เคยถ่ายมาก่อน
แต่วันนี้ตอนเราเดินกันมีขี้ช้างเห็นปะ
เห็นครับ
ก้อนเบลอเลย
ผ่านจริงๆมีช้างอยู่จริงๆครับ
นี่ยังอยู่นี่อยู่เลยพี่หยอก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 
อันดับ4ค่ะจำนวนรูปที่ส่งทั้งหมด40รูป
โอ้โห
เดี๋ยวนะ40รูปใช้ได้น้อยขนาดนั้นเลย
จำนวนรูปที่ผ่านเกมทั้งหมด14รูป
เฮ้ยอุ้ยหนักมาก
หนักมาก
ไม่40
เดี๋ยวคุณเหรอคุณรู้ได้ไง
อาจจะไม่ใช่อาจจะไม่ใช่
นับ
ผมคุณภาพอยู่แล้วงานผมอะ
หัวทั้งหมดในรูป42หัว210คะแนนจังทีค่ะ
จริงถ้า40ได้อันนี้ไม่น่าดีใจเท่าไหร่
ไม่แสดงว่ารูปผมมาเอาจริงที่ถ่ายมาไม่เยอะมากนะแต่ดีทุกรูปผมมั่นใจเลยด้วย
ไม่หรือว่ามัน
รอฟังก่อน
มันอาจจะเป็นช่วงป่าก็ได้ช่วงที่เราแบบผัดกันอ่ะ
ผมรู้แล้วผมว่าจังทีอ่ะเขาอาจจะส่งเยอะแต่ว่ามันซ้ำเปล่าเพราะว่าจังตอนเลือกรูปอยู่จังบอกว่านี่ผมเลือกมาเยอะมากนี่ยังไม่ซ้ำสักคนเลยนะพี่นี่แต่จริงมันต้องมีซ้ำ
ไม่มีหรอก
จริงเหรอ
ผมว่าเขา
จังไม่ค่อยซ้ำจังไม่ค่อยซ้ำ
แต่มันเบลอ
แต่ว่าถ่ายไม่สวย
ถ้าคิดว่า40เหลือ14เป็นจำนวนที่แตกต่างแล้วอันดับต่อไปส่งทั้งหมด43ภาพ
เฮ้ยใคร
ได้รับเลือกทั้งหมด14ภาพ
อุ้ย
ผมไม่เนี่ย
ไทยแลนด์อ่ะ
แต่เป็นจำนวนหัวทั้งหมด43หัว215คะแนนไทยชยานนท์ค่ะ
อุ้ยไหนบอกว่าเดี๋ยวนะไหนบอกคุณภาพ
ไหนบอกไม่ถ่าย
แล้วไหนบอกส่งน้อย
ไหนบอกส่งน้อย
ส่งน้อยส่งเยอะกว่าผมอีกเมื่อกี้
ส่งวิวด้วยผมไม่ได้ส่งแค่คนอย่างเดียวส่งวิวด้วยทำแต่พี่ฮาร์ทอะก็ชอบไงแบบถ่ายมาสวย cinematic
ฮะ
ผมเน้นส่งเยอะคือแบบว่าเหมือนวันนั้นที่ผมส่งรูปข้างหลังเออะอย่างน้อยผมก็ได้2คะแนนนะเอาคิดดูดิผมก็ส่งไปก่อนเผื่อมันได้ไง
ผมควรเชื่อคุณว่าคุณเคย
อันดับเท่าไหร่เนี่ย
อันดับเท่าไหร่
อันดับ3ป่ะ
ผู้ที่3แล้วเหรอ
ก็พอตัวอยู่
แล้วคนนี้เอาเรื่องอีก
เฮ้ยคนนี้เขาถ่ายนกถ่ายไม้จริงไหม
ถ่ายนกถ่ายไม้เอาคะแนนมาจากไหนเนี่ย
พี่มาร์คส่งไป100รูปเหรอ
ส่งไป100รูป
เกอหู
ก็สมควรแหละ
ที่หนึ่งเถอะที่หนึ่งไป
อยากให้ประกาศ1ก่อนหรือ2ก่อน
หนึ่งเลยพี่
หนึ่งเลยครับ
อันดับ1ส่ง100รูป
นี่ไง
แต่ส่งรูปซ้ำไป20รูป
อ้าว
เหลือแค่80รูปค่ะ
ฮะ80ก็
80ก็เยอะนะ80ก็เยอะ
ผมเน้นจำนวนให้รักคุณภาพ
มีจำนวนรูปที่ผ่านเกณฑ์19รูป
เฮ้ย80รูปผ่าน
19ไม่ได้นะเอาใหม่
ไม่คุณต้องเข้าใจคือกล้องผมอ่ะใช้ดิจิตอลของผมใช่ไหมแล้วมันเก่าไงมันแบบมันกว่ามันช้ามันชาร์จนาน กว่าผมจะถ่ายได้อะเพื่อนเดินหนีไปหมดแล้ว
แต่ก็ถ่ายได้ตั้ง200รูปนะ
ใช่ผมก็ถ่ายตั้งหลายรูป
ถ้าถ่าย10น่าจะได้ใช้1
ไม่แต่กล้องผู้คน3คนโกงน่าถ่ายในถ้ำได้นะ
กล้องผู้คนถ่ายในถ้ำได้
แป๊บนึงนะเขายังไม่ประกาศชื่อเลยนี่คือเรา assume เป็นมาร์คแล้วเหรอ
ผม assume เลยเพราะว่า
ใช่แหละ100รูปผมไม่มี
อ่ะพี่เชิญครับโปรดิวเซอร์
19รูปนั้นมีจำนวนหัวทั้งหมด68หัว
ทำไมหัวเยอะจังอะ
รวมเป็นคะแนน340คะแนนมาร์คคริสค่ะ
ผมว่าขึ้นเป็นอันดับหนึ่งป่ะ
จริงจริงจริงเป็นไปได้
มีอากาศ
คือเมื่อกี้ถ้าเกิดภูได้คะแนนนี้ก็ขึ้นที่1ได้เหมือนกันนะ
ไม่แล้วผมว่าเขาได้ไปดูแล้วแหละคอนเสิร์ต
อันดับ2ฮาร์ดค่ะ
ครับผม
ส่งรูปมาทั้งหมด58รูปค่ะรูปที่ผ่านเกณฑ์16รูปเป็นจำนวนหัว45หัว225คะแนน
ได้อยู่
จบไปแล้วกับการประกาศคะแนนเกมถ่ายไม่ซ้ำจำให้ได้ที่ผลลัพธ์เหนือความคาดหมายแล้วคะแนนนี้จะมีผลต่อ ranking คะแนนสะสมเดี่ยวรายบุคคลของเรายังไงจะช่วยให้PHUTATCHAIขึ้นมาจากอันดับที่12ได้ไหมไปชมกันเลยครับ
ดังนั้นประกาศลำดับค่ะ
ไม่เอาแล้วได้ไหม
จากอันดับที่12ไล่ขึ้นไปค่ะ
พร้อมลุกแล้ว
อันดับที่12ค่ะ คงที่จากเมื่อวานPHUTATCHAI603คะแนนค่ะ
ไหนคุณบอกว่ากราฟตัวนี้จะขึ้นนะฮะ
หุ้นมันต่ำมากตอนแรกมันขึ้นมาอยู่ตอนนี้
ที่ดีใจเมื่อกี้ไม่ต้องเอาอะไร อาย
พอแล้วพอเลยครับ
PHUTATCHAIค่ะ
ว้าวหุ้นนี่กำลังขึ้น
ไปไหน
หุ้นโต
ออนได้ช็อตนี้แหละ
นึกว่าโรนัลโด
อันดับที่11ค่ะ 661.5 คะแนนคงที่PEEMWASUค่ะ
ไม่ไปไหนจริงเลยอ่ะ ไม่เป็นไรอยู่ลังท้าย ก็ดีแล้วสมมติเราอยู่กลางๆเนี้ยมันไม่ได้อะไรอยู่แล้วไงแต่ลังท้ายคนยังจำได้ว่าอันเนี้ยที่หนึ่งอะไร
ถูกต้องครับทีม
คนตรงกลางต้องรู้สึกไงครับ
คนตรงกลางต้องรู้สึกกับเขาพูดไงเนี่ย
แบบไม่โดดเด่นอ่ะ
จริงครับอยากเด่นก็ลงมาครับ
อันดับ10ค่ะมีคะแนน694คะแนนคงที่JINWOOKค่ะ
โรนัลโด
คงที่เหมือนที่ว่าแบบกล้าได้จะคงที่ตาม
ไม่น่าใช่นะครับคนไทยคนด้านอันดับ3วันนี้
ไม่แน่
หยุดถ่อมตัวได้แล้ว
ไม่ถ่อมตัวปลอมมันเนี่ย
อันดับต่อไปเป็นอันดับที่ตกลงมานะคะ อันดับที่9ค่ะ
ผมเองอะ
มีคะแนน761คะแนนตกลงมาจากอันดับ7 COPPER ค่ะ
เด้ออันนี้นะ4คนที่
4คนที่อยู่อันดับท้าย
เฮ้ย
ภูพิมทิน
อะไรนะเมื่อกี้
อันดับ 8 ค่ะ 772 คะแนนห่างจากอันดับเมื่อกี้ 11 คะแนนค่ะ
นักกิจว่า
อยู่ที่เดิมนะคะพี่เน็กค่ะ
พี่ไทยขึ้นไปทำไมอีก
เดี๋ยวผมก็ตกไม่ต้องห่วงหรอก
ถ่อมตัวเยอะถ่อมตัวเยอะ
พี่พูดอะไรได้ผมเอาจริงพอขึ้นก็บอกว่าถ่อมตัวพอลงก็บอกว่าถ่อมตัวให้ทำอะไรได้วะเอาดี
อันดับต่อไปค่ะ สลับที่กับอันดับเมื่อกี้ค่ะ
ไป
7 คือขึ้นมาจาก 9 ไทยชยานนท์856 คะแนนค่ะ
ลงมา6
อันนี้คืออะไรขอนิดนึงขอนิดนึง ลงมา8ขึ้นไป2ก็ได้อยู่
อันดับต่อไปค่ะ863 คะแนน มากกว่าอันดับ 7 เมื่อกี้ 13 คะแนนค่ะ
จูจีอยู่นะ
ตกมาจากอันดับ 2 AA ค่ะ
อุ้ย
เท่าไหร่นะตกมาจากเท่าไหร่นะ
อันดับ2
ลงมา4อันดับ5อันดับ
เอ็มวันนี้อันดับ2อะ
อันดับ 5 นะคะ 883 คะแนน คงที่จากเมื่อวานค่ะ ขุนพล
พูดเป็นเล่น Top 5
ดูเป็นคนมาตรฐานดี
ครับผม
อันดับ 4 ค่ะ 927 คะแนน ตกลงมาจากอันดับ 3 ค่ะจังทีค่ะ
จัง ลงหนึ่งอันดับครับ
ไหวไหว
ผมเป็นดาวรุ่งนะ ตายแล้ว
อันดับ 3 นะคะ 935 คะแนนขึ้นมาจากอันดับ 4 ฮาร์ดสลับกันค่ะ
มาเอาแล้วมาเอา
ขึ้นมาแล้วว่า
มาร์ค it's either me or you อ่ะ
นี่ผมเป็นดาวรุ่ง
มันคือ me or you แล้วว่าตอนเนี้ย
แล้วคะแนนจุด5ผมหายไปไหน
อ๋อขอโทษค่ะ 935.5 ค่ะ
โอเค
ทวงด้วย
สบายใจละสบายใจ
มันจะฮามากถ้าคุณชนะเขาจุด5คะแนนเนี่ย
รอดู
ประกาศอันดับ 1 นะคะ 1,008 คะแนนค่ะ สองคนเท่ากันอลันกับมาร์คค่ะอลันกับมาร์คค่ะ
What the เท่ากันเลยหรือ
อย่างนี้ก็ดีนะเลี้ยงคะแนนไปก่อนอันดับ2จะได้ไปด้วยกันได้
อันดับ2ก็ไปได้ไป3เลย
เฮ้ยเท่ากัน
โคตรแบบ
เฮ้ยงั้นเราให้ได้ที่ได้คะแนน
ถ้าสมมติจบอย่างนี้ไปคอนเสิร์ตกี่คน
ก็ต้องพี่เขาบอกอันดับ1อันดับ2แสดงว่าอันดับ1ร่วมอันดับ2ก็3คน
มาอันดับ1แล้วข้ามอันดับ3เลยค่ะน้อง
สมมตินะครับสมมติถ้าผมแก้บั๊กเกมนี้สมมติซ้ำกัน5คนทำไงครับสมมติ
ไป5คน
นี่เจอบั๊กแล้วไปกัน5สมมติซ้ำกัน5คน
เฮ้ยไทยดีมากดีมาก
สมมติ
ซ้ำ12
เราก็เล่นเกมสุดท้ายให้ไม่มีใครซ้ำได้ค่ะ
คุณอย่าลืมว่าเขาเป็นกรรมการเอง
เชื่อผมว่าฮะสมมติซ้ำ5คนอ่ะ5คนบอกคนนี้ออกกันว่าใครได้ไป
โอ้โห
แค่ขนาดเล่นกันมาแทบตาย
และนี่คือ ranking คะแนนสะสมเดี่ยวรายบุคคลหลังจากปรับคะแนนแล้วครับ มี AA ที่อยู่อันดับ 2 ได้เพียงเกมเดียว ตกกลับลงมาถึง 4 อันดับ และมาร์คที่ขึ้นมาถึง 5 อันดับนำมาอยู่หัวตาราง ครองอันดับ 1 ร่วมกับอลัน
เป็นไปได้ยังไงจริง ไม่เป็นไรมาร์ค02เว้ย
เกมการแข่งขันดุเดือดขึ้นเรื่อยๆ ไม่รู้ว่าเกมหน้าจะมีการเปลี่ยนแปลงลำดับมากน้อยแบบนี้อีกหรือเปล่า มาเอาใจช่วยกันต่อในตอนหน้ากับจังหวัดสุดท้ายของ BUS ในทริปนี้ กับรายการ BUSSING Thailand
วันนี้เราจะข้ามไปสู่จังหวัดสุดท้ายกันแล้วนะ เดี๋ยวเจอกันอีกทีที่สวนน้ำอันดามันดาภูเก็ตไปสวนน้ำเว้ย ไปเลยเราไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปกติตอนผมกลัวผมจะเงียบหน่อยผมอาจจะพูดน้อยนิดนึง
ไม่ได้ไม่ไหว
คือถ้าเราทำอันนี้ได้คือเหลือที่เหลือผมชิลมาก